ครับ แล้วก็น่าจะมาถึงแล้วล่ะครับ เพราะว่า มันมีประตูชัยอยู่ มันเรียกว่าประตูอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมเรียกประตูชัยแล้วกัน เพราะถือว่าเป็นชัยชนะของผมที่มาถึงที่นี่ น่าจะใช่ โอเค ก็นี่เป็นรางวัลแด่คนช่างฝันทั้งสองคนนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ลำบากมากๆ คือผมไม่เคยเจออะไรที่แบบ ไร้หนทางขนาดนี้ก่อน สุดท้ายเราก็มาเจอได้ แล้วก็ตกลงกันเขาว่าเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง ก็ประมาณ
ครับ
4:30 นะครับ ครับ
ไว้เจอกันครับผม 4:30ที่นี่
ตามนั้นครับ ดีครับ ครับ แล้วก็เริ่มต้นนะครับกับเส้นทางแรก ตามแผนที่ที่เขาว่าไว้ ก็หลังจากผ่านพ้นคุณป้า ก็ตอนนี้กำลัง ตามมาอยู่ข้างซ้ายผมเนี่ย ตื้อของจังวะ <laughs> แล้วก็จะขึ้นไปครับ แล้ววนเป็นลูปเพื่อกลับมาจุดสตาร์ทจุดเดิม เดี๋ยวดูกันว่าจะไหวไหมเนี่ย ทางชันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆชันขึ้น ค่อยๆชันขึ้น แต่ว่าเป้าหมายเราเนี่ย สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลย ไป
ครับตอนนี้ก็มาถึง จวนเตาพานนะครับผมก็เป็นหนึ่งในป้อมของกำแพงเมืองจีน เป็นป้อมที่สำคัญป้อมหนึ่งของ Jinshanling นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่าป้อมเนี่ยทหารสมัยก่อนเขาอยู่กันอย่างไร ตามมาเลยครับ ครับ ต่อที่กำแพงเมืองจีนนะฮะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไป สูงมาก ไม่มีคนเลย ยิ่งเดินก็ยิ่งเหนื่อยฮะอากาศน้อย ลมแรงมาก เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยสวยมากนะครับวิวจากตรงนี้ เราก็พยายามขึ้นไปดูกันนะครับ
ครับก็เราก็ปีนขึ้นมาครับจนถึงเกือบ สูงที่สุดแล้วของช่วงของกำแพงเมืองจีนนะครับ วิวสวยมากเขาบอก แล้วก็หนาวด้วยลมเย็นมากๆครับก็ ทั้งเหนื่อยทั้งหนาวนะ ทีนี้ มาดูข้างขวานะครับ เห็นว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ย เป็นสันแนวกำแพงยาวเรื่อยๆสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยมากๆถ้าผมเดินไปถึงยอดบนสุดนู่นเนี่ยไม่รู้ว่า ต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่วันนะครับ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับ ส่วนของฝั่งนี้ก็ มีแนวทางกำแพงสันกำแพงยาวเป็นหมื่นลี้เหมือนกันก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องใช้เวลาเดินอีกนานเท่าไหร่ถึงจะหมด ก็ ถือว่า สุดๆจริงๆครับ มองไปข้างหน้าของผมเนี่ยนะครับเลยมาอีกข้างหน้าตรงนี้ โอ้โหมันเป็น สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้สุดยอดมากๆเห็นแนวเทือกเขาสลับซับซ้อนกันไปเรื่อยๆสุดลูกหูลูกตาอีกมีหมอก คอยบังฉากหลังไว้เหมือนภาพวาดในจีนที่ผมเคยเห็นตามภัตตาคาร วันนี้มาเห็นด้วยตาตัวเอง คุ้มแล้วครับ แค่ทริปแค่2วันแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ อ่ะกลับมากันอีกที ด้านหลังของผมนะครับ เป็นช่วงที่เราเดินกันขึ้นมาตอนแรกๆครับเราก็จะเห็นป้อมปราการข้างหน้าตรงนู้น ถือว่าใช้ได้เลยครั้งนี้ได้เรื่องครับ เราโดน อะไรมาก่อนอันนี้ตั้งเยอะในที่สุดเราก็ มาถึงมาแล้วครับ
อ่ะนะครับนี่ก็ทางเหนือของพวกเรานะฮะเป้าหมายเราสุดคือ ป้อมที่ไกลที่สุดนู่นนะครับผม ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก็ถึงฮะ
ครับตอนลงเนี่ยง่ายกว่าตอนขึ้นเยอะเลย ยังไงก็ ก่อนประจำเดือนจะหมดนะครับ ก่อนตัดมดลูกก่อนตัดรังไข่นะครับ หรือว่าก่อนเป็น <coughs> ต่อมลูกหมากโตนะครับก็ มาเดินสักรอบหนึ่งสักครั้งในชีวิตนะครับ คุ้มครับ นายแพทย์2คน confirm นะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เหนื่อยมากเดินมาถึงป้อมสุดท้ายเท่าที่จะเดินได้เลย ป้อมต่อไปเนี่ย มันคือป้อมเดิมที่เขายังไม่ได้รับการบูรณะเลยครับผม เป็นอิฐเป็นหินเดินไม่ได้แล้ว เราก็ผ่านมาเป็น10ป้อมแล้วนะเหนื่อยมาก เดี๋ยวข้างหน้าเป็นทางลงแล้วครับ ไปกันเถอะ
ครับก็เป็นการเดินลงเป็นการปิดฉากอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ ไม่น่าจะมีป้อมแล้วเราก็เดินตามทาง แบบนี้ไปเรื่อยๆจนลงไปข้างล่างเพื่อไปนั่งรถกับ คุณลุงที่เราต่อราคามาได้ครับ เหนื่อยมากจริงๆวันนี้ครับนี่ก็เป็นทางลงของเรานะครับจะเห็นว่า กันดารมากผมว่ารับรองเลยว่าไม่มีทัวร์ไหนจัดแบบนี้แน่นอน ทัวร์นี้แหละผมจัดเอง ไปกูจะตกบันไดตกเขาปะเนี่ย ไปครับ หลังจากกำแพงเมืองจีนเราได้เที่ยวมาแล้วนะครับตอนนี้เราเป็นการ เดินป่าครับ นี่แม่งทางหมาวิ่งหรือทางคนเดินวะเนี่ยแล้วก็เดินลงมาถึง ข้างล่างแล้วถ้าดูจากข้างบนนะครับ เราลงมาได้ยังไงวะเนี่ย ใช้เวลาไป 20 นาทีครับ รอดตายมาได้ลื่นกันไปคนละทีสองทีแต่ว่า ยังสบายดีอยู่ เราไม่รู้ว่าอีกทางเนี่ย มันจะไปไกลแค่ไหนไม่รู้ว่าถึงเมื่อไหร่ พระอาทิตย์ก็ใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว ขณะนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาที่นี่รู้สึกว่าที่นี่ยิ่งใหญ่มากๆผมไม่รู้ว่าต้องใช้กำลังคน สูญเสีย คนจีนไป สังเวยชีวิตไปเท่าไหร่ในการทำกำแพงเมืองจีนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ผมเดินแค่ ระยะทาง น้อยมากเมื่อเทียบกับ สันกำแพงที่กว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตานะครับ ก็ ยอมรับจริงๆว่าที่นี่เขาเจ๋งจริงครับประเทศจีนขอบคุณมาก ครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ การเที่ยวกำแพงเมืองจีนครั้งนี้แล้วเรา เดินทางกลับมาแล้วทีนี้ จะขอสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าเราเดินเส้นทางเป็นไงเริ่มแรกเนี่ยเราจอดรถตรงนี้ ส่วนของที่จอดรถตรงนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับซื้อตั๋วมาราคา40หยวนช่วงที่ low season อยู่ จากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆ คุณป้าเนี่ยก็คอยตาม ตื้อตลอดเวลาให้เราซื้อของเขาโปสการ์ดเอ่ยเสื้อยืดเอ่ยแล้วก็ ใจร้ายครับไม่ซื้อของเขาไป เราเดินมาเรื่อยๆไปเรื่อยนะครับ ขึ้นทางชันไปเรื่อยจนสุดท้ายเราเริ่มต้นสตาร์ทที่ ป้อมปราการนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ นับไปเรื่อยๆ ตามทางนี้ มานี่นะครับไปเรื่อยๆ ขึ้นมานี่ มานี่นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นป้อมสุดท้ายนะครับ ก็ทั้งหมดเรานับกันแล้วเนี่ย17ป้อมด้วยกัน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร แต่ว่ามันเหนื่อยแล้วก็ หนาวมาก จากนั้นก็เดินทาง ถนนไม่ใช่ถนนดิเป็นทางสุนัขเดินมากกว่าไต่ลงมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนกันคนละทีสองที มาเรื่อยๆจนถึงณตรงนี้ แล้วก็เดินมาที่นี่ แถวๆนี้ ก็คือจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้ ครับ สนุกมาก ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน อยากเห็นประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ของจีน ที่นี่ครับ Jinshanling Great Wall กำแพงเมืองจีนครับ สุดยอดได้เรื่องครับ
นะครับ ทางกลับแล้ว ก็คุณลุงเขาก็รอเราอยู่นะฮะ 4:30 ตามที่นัดกันไว้ เหนื่อยมากก็ เดี๋ยวเราก็จะเข้าปักกิ่งกันแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยรถเมล์สาย 980 ต่อ แผนต่อไปก็คือ โอลิมปิกปาร์คครับ ถ้าเป็นไปได้ แต่ยังไงก็ตามขอกินข้าวก่อนข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย หิว
因为本届 Grammy Awards 在奖项方面呢压缩了不少，所以很多的奖呢。
ครับสวัสดีครับก็ เราพลาดช็อตสำคัญไปคือผมไม่ได้ถ่ายช็อตที่สวยมากๆของการเปิดไฟ สนามรังนกนะครับแล้วก็ <coughs> บริเวณนี้ เสียดายมากแต่ว่าเดี๋ยวให้ชมกันเป็นรูปภาพนิ่งแล้วกันขอบอกว่าสวยงามจริงๆ ทั้ง <coughs> บริเวณนี้แล้วก็สนามรังนก ขอโทษด้วยครับ <laughs> เขาไล่เราแล้วครับเรา ต้องรีบไปอย่างนี้แล้วครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ